สวัสดีครับผมKungBassชอบแดกนะครับ วันนี้ผมพามากินไอติมเนี่ย เนี่ย สาขาสองนะสาขาหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้นะครับ
สาขาหนึ่ง สาขาหนึ่ง
โอ้ยอยู่บนสวรรค์ เจ้าเจ้า ขายดีมากนะ
ได้เรื่อยๆครับ
หมดถังแล้วอ่ะพี่
ฮะ
หมดถังแล้วอ่ะ
เกือบเกือบแล้วครับ
เดี๋ยวนะ
ร้านเก่าร้านแก่นะ โบราณ
พ่อค้ารอเลยโอเค
หืม
รสชาติเข้มข้น
ติมติม ได้แล้ว
รับเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันหนึ่งก่อน เอาหนึ่ง
ลองชิมดูฮะ
นี่ สองอันนี้ให้น้องตัง สาม ไอสีเขียวอันหนึ่ง
ผมขนมปังอันนึง
อันนี้ใส่อะไรบ้างฮะ
ผมไม่ต้องใส่อะไรเยอะนี่เนี่ยเออ ไม่ต้องก็ได้พี่เอาเดี๋ยวไอติมก็ได้
ครับ
เอาเดี๋ยวไอติม ไอติมโบราณนะ อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ราดนมไหมครับ
ราดนมราดนมนิดนึง ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบ
เอ้ย หยิบ หยิบผิด
ยี่สิบ หมดแล้ว โอเค เมื่อกี้พอพอขายไอติม กินเหล้าขาวนี่หึงเลย น่าจะเมานะ ทำแบบช้ามาก ทำแบบ slow motion slow motion น่าจะโดนหลายขวดเลยนะวันนี้ แต่ของแกขายดีมากครับ น่าจะอร่อยเดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมกันนะพี่ไหนลองชิมดิ ลองชิมดิ อร่อยไหม อืม อืม
ทำไมมันเป็นแบบนั้น
ไอติม วานิลาผสม กะทิแล้วก็ น่าจะออกมะพร้าวนิดๆครับ แล้วก็ อันนี้ ใบเตย ขนมปังขนมปังใบเตยสีเขียว อืม อร่อย ใช้ได้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม เออส่วนมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคไปแล้วบ๊ายบาย